สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นนะคะทำให้เราไม่สามารถนั่งทานที่ร้านอาหารกันได้ วันนี้ Meet and Eat มีร้านอร่อย ห้า ร้านมาแนะนำให้ไปซื้อกลับบ้านมาทานกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรสั่ง Delivery ก็ได้ ส่วนจะมีร้านอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม สั่งซื้อแหนมสันคอหมูและแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตีได้แล้ว ในงานครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปและครัวคุณต๋อยยกทัพ หรือที่ร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม หกสิบเก้า แยก สอง โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หก หรือ ไลน์ at ที อี อี โอ เค แหนมสันคอหมู สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ร้านสีเหลืองโภชนาความอร่อยยาวนานกว่า สี่สิบ ปี ของข้าวมันไก่จานยักษ์ใหญ่ไซส์ใจแอน อิ่มจุใจไปกับข้าวหอมมะลิร้อนๆ เนื้อไก่เน้นๆ ราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด และซดน้ำซุปร้อนๆ โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก แปด ห้า แปด หก ข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งเตาปูนบายณัฐนี ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆคำโตๆแห่งย่านเตาปูน กับความฟินของหมูแดงอบน้ำผึ้งจนนุ่มลิ้น และความอร่อยของหมูกรอบย่างจนหอมกรุ่น โทรได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สี่ หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ข้าวซอยล้านนา ร้านอาหารเหนือสูตรสมุนไพรและเครื่องเทศจากเมืองเหนือแท้ๆ ไม่เหมือนใครกับเมนูข้าวซอยน้ำกะทิผงขมิ้น ขนมจีนน้ำเงี้ยว ใส่ดอกงิ้ว โทรสั่งได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ซาลาเปาแม่เง็ก ซาลาเปาย่านเสาชิงช้า ที่แป้งขาวนุ่มเด้ง ฉ่ำแน่นทุกไส้ และหมั่นโถน้ำตาลทรายแดง ลูกเกด และหมั่นโถน้ำตาลทรายแดงลูกเกดแป้งนุ่มฟู สดใหม่ทุกวัน โทรสั่งได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง แปด ห้า ห้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หก ยืนพื้นก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บน้ำซุป เข้มข้นกลมกล่อม อัดแน่นด้วยวัตถุดิบคุณภาพ การันตีด้วยรสชาติที่คงความอร่อยเฉพาะตัวมากว่า ห้าสิบ ปี โทรสั่งได้เลยที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สั่งได้เลยทุกร้าน รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm.